เรือนจำอำเภอแม่สอดร่วมกับภาคเอกชนเปิดโรงงานฝึกทำทองในเรือนจำค่ะ
ที่เรือนจำอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นางสาวเพชรดา พรพัชรกุล ประธานบริษัทเอ็ดดี้โก พราวหนึ่งจำกัด จัดพิธีเปิดโรงงานผลิตทองรูปพรรณ โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด มีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด อัยการจังหวัดแม่สอด หัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานจำนวนมากโดยมีนายจักร ลิ่มบุตร ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอดและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ พร้อมเดินชมการฝึกประกอบอาชีพให้กับผู้ต้องขัง ด้านช่างทำทองและร่วมกันเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังด้วย นางสาวเพชรลดาพรพัชรกุลกล่าวว่า เพื่อเป็นช่องทางการขยายการจ้างงานทั้งภายในและภายนอกเรือนจำ และเป็นการส่งเสริมการฝึกอาชีพและทักษะการทำงานในสถานประกอบการ ทางบริษัทจึงได้ร่วมกับเรือนจำอำเภอแม่สอด จัดโครงการฝึกวิชาชีพการทำทองรูปพรรณ โดยร่วมกันฝึกอาชีพผลิตทองรูปพรรณแก่ผู้ต้องขังภายในเรือนจำ มีผู้เข้าร่วมจำนวน สามสิบ ราย ถือเป็นการพัฒนาทักษะการทำงานระหว่างผู้ต้องขังกับเอกชน และสร้างการยอมรับจากสังคมตลอดจน เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้มีวิชาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว โดยไม่ต้องเป็นภาระต่อสังคมภายหลังพ้นโทษ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการฝึกวิชาชีพนำมามอบให้ผู้ต้องขัง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน ซึ่งเงินปันผลดังกล่าวจะได้รับเดือนละไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทต่อคน นอกจากนี้ยังมีการส่งรายชื่อผู้ฝึกวิชาชีพที่มีความประสงค์ผลิตทองรูปพรรณไปยังบริษัท เอ็ดดี้โกพราวหนึ่งจำกัด เพื่อรับเข้าทำงานกับบริษัทภายหลังพ้นโทษ เป็นการสนับสนุนการคืนคนดีสู่สังคม จะได้ไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก
เอ่อได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ว่าเป็นอย่างดีนะคะ ท่านทรงเมตตา ในเรื่องของ เอ่อ จิตอาสานะคะ ตามโครงการ พระราชดำริ เราก็เป็นหนึ่งในจิตอาสาที่ มีความคิดต่าง แต่ก็ ไม่มีใครที่คิดไม่ถูก แต่ว่าการแสดงออกค่ะอาจจะต่างกัน ก็มันอยู่ที่การต่อยอดอะเนาะก็ อย่างที่เคยเรียนนะคะคือ ใครก็ต้นทุนไม่ดีมากนัก แต่ว่าเคยมาทำตรงนี้คิดอย่างนี้แบบนี้เราก็อยากให้ทุกคนคิดเหมือนพลอย
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ วันก่อนก็ผมก็ชุมประชุมคณะกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงานในจังหวัดทั้งหมดเลย เพราะว่าเราก็แบบเออเราฝึกฝึกพัฒนาแรงงานของเราในในที่ไหนบ้าง อันนี้ก็คืออีกหนึ่งที่ที่เราเราสร้างอาชีพให้พี่น้องประชาชน แต่อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือว่าในเรือนจำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยทุกคนก็ทราบดี ก็ถูกคดีมาหลายหลายอย่างนะครับ แต่คดีที่สำคัญที่สุดคือยาเสพติดเนี่ยมีประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในเรือนจำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนเหล่านี้นะครับ ก็ถ้าออกไปเนี่ยถ้าเขาไม่ไม่ได้ฝึกงานไม่ได้ฝึกอาชีพไม่มีฝีมือเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้ทำอะไรเขาอาจจะต้องกลับไปอยู่ในวงวนวงวนเดิมนะครับวันนี้ก็โชคดีที่ทางภาคเอกชนเนี่ยเขาก็ได้เล็งเห็นว่าเออในคนเหล่านี้น่าจะมีฝีมือนะ ถ้าเขาเขาพัฒนาจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็สอนเขาให้เขาเริ่มรู้มีความรู้แล้วมีทักษะเนี่ยพอเขาเขาออกไปจากเรือนจำเนี่ยเขาก็จะมีคนที่พร้อมที่จะจ้างเขาเนี่ยบางทีบางทีถ้าเอ็ดดี้โกเนี่ยพร้อมจะรับอีกคนบอกเฮ้ยมีคนทำเป็นอาจจะแย่งไปด้วยก็ได้อันนี้มันมันก็คือคนมีคุณค่าก็เริ่มมีคุณค่าแล้วนะอันนี้ก็คือโชคดีนะวันนี้ท่านผู้สาธารณสารอัยการก็มาร่วมด้วยนะครับนายกเหล่าก็ถือว่าทุกคนเนี่ยก็ก็มามาให้กำลังใจ แล้วก็อยากมาเห็นว่าการพัฒนาฝีมือแรงงานของผู้ต้องขังเป็นยังไงครับ